สวัสดีทุกๆคน ไตเกโฮ ตาเจียหาว Hello everyone. คลิปนี้เป็นคลิปที่ 89 แล้ว เรายังอยู่ที่ผักและผลไม้ วันนี้เรามาต่อกันด้วยเรื่องของผัก ทีนี้เรามาดูคำว่าฟักเขียว ภาษาฮกเกี้ยนหมอกวา คำว่าหมอคำนี้แปลว่าขนหรือผม กวาก็ฟัก ก็แปลว่าฟักที่มันมีขนอยู่ สังเกตไหมครับ ฟักตัวนี้มีขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วๆไป จะมีขนอ่อนๆสีขาวๆอยู่เต็มลูกเลย เป็นฟักพันธุ์เล็กนะครับ ก็เอาไว้ทำต้มจืดฟัก แล้วฟักก็จะมีอีกพันธุ์หนึ่งนะครับ เรียกว่าตังกวา ลูกใหญ่มาก 10 กว่าถึง 20 กว่ากิโล สมัยก่อนผมเคยปลูก โอ้ยกแทบไม่ไหว พันธุ์ใหญ่นี้เขาจะเอามาทำเป็นฟักเชื่อมไว้ทำขนมต่างๆ ตัวอย่างเช่น หมอกวาเผาทึง ตังกวา โจ ตังกวาถึง เผาทึงแปลว่าทำเป็นต้มจืด ตังกวาถึง แปลว่าฟักเชื่อม คำว่าถึงนี่มันแปลว่าน้ำตาล หมอกวาเผาทึง ตังกวา โจ ตังกวาถึง ฟักลูกเล็ก เอามาทำแกงจืด ฟักลูกใหญ่ เอามาทำเป็นฟักเชื่อม ภาษาจีนกลาง ตงกวา ตงกวา คำว่าตงนี่แปลว่าฤดูหนาว กวานี่ก็คือฟัก หรือพวกแตงต่างๆก็ใช้คำว่ากวา ก็แปลว่า ฟักฤดูหนาว ก็แสดงว่าฟักนี้ปลูกได้เฉพาะฤดูหนาว พอปลายฝนก็ต้องเริ่มปลูกแล้ว พอเริ่มเข้าฤดูหนาวก็เก็บเกี่ยวพอดี ภาษาอังกฤษ winter melon winter นี่แปลว่าฤดูหนาว melon ก็แปลว่าแตง ทีนี้มาดูคำว่าถั่วฝักยาว ภาษาฮกเกี้ยนชายเต่า คำว่าชายนี่ก็แปลว่าผัก เต่านี่ก็แปลว่าถั่ว ถั่วต่างๆเราก็จะมีคำว่าเต่านี่ตามหลัง เดี๋ยวได้เจอกันนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นถั่วต่างๆนะครับ ตัวอย่างเช่น ชายเต่าชาบะ จินเจียโฮเจีย ชาแปลว่าผัด บะนี่แปลว่าเนื้อ ตือบะก็เนื้อหมู กูบะเนื้อวัว โกยบะก็เนื้อไก่นะครับ ชายเต่าชาบะ จินเจียโฮเจีย แปลว่า ถั่วฝักยาว ผัด เนื้อ แสนจะอร่อย ภาษาจีนกลาง เต้าเจียว เต้าเจียว คำว่าเต้านี่ก็แปลว่าถั่วนะครับคำว่าเจียวนี่แปลว่าเขา ภาษาอังกฤษ ข้าวผี ทีนี้มาดูคำว่าถั่วแขก มีใครเคยกินบ้างไหมถั่วแขก ฝักมันจะสั้นกว่าถั่วฝักยาวประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะออกทางแบนนิดๆก็เอามาผัดก็อร่อยนิ่มๆนะครับ ภาษาฮกเกี้ยนอกุ้ยเต่า อนี่ดำกุ้ยแปลว่าผี เต่าก็คือถั่ว ก็แปลว่าถั่วผีดำ ก็ไม่รู้ว่าทำไมมันถึง เรียกแปลกๆแต่อาจจะเป็นเพราะว่า เม็ดข้างในของมันนะครับพอตอนที่ยังไม่แก่มันก็จะเป็นสีเขียว แล้วมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำตอนแก่แก่จัดนี่เม็ดข้างในจะเป็นสีดำ เขาก็เลยเรียกว่าออกุ้ยเต่า ตัวอย่างเช่นคือปลาสัตว์ บวยออกุ้ยเต่า ไหลชาตือบะ คือก็ไปปลาสัตว์ก็ตลาดสดบวยซื้อ ชานี่แปลว่าผัด ตือบะก็เนื้อหมู คือปลาสัตว์บวยออกุ้ยเต่าไหลชาตือบะ ไปตลาดสดซื้อ ถั่วแขก มาผัด กับหมูผัดเนื้อหมู ภาษาจีนกลางเต้าเล่ย เต้าเล่ย เต้าแปลว่าถั่ว เล่ยแปลว่าใจดี ก็เลยไม่รู้แปลกๆเหมือนกันเนาะทำไมเขาถึงตั้งชื่อแบบนี้ ภาษาอังกฤษ French bean ก็แปลกเหมือนกันก็เรียกว่าถั่ว ฝรั่งเศส คือไม่ว่าจะเป็นจีนกลางหรือภาษาฝรั่งเศส เอ้ยไม่ใช่หรือภาษาอังกฤษ เขาจะเรียก ผักต่างๆมีหลายชื่อนะครับ บางทีมันก็อาจจะเรียกชื่อน้นบ้างอาจจะเรียกชื่อนี้บ้าง นะครับ ทีนี้มาดูคำว่าถั่วลันเตา ภาษาฮกเกี้ยนโฮลันเตา ตัวอย่างเช่น โฮลันเตา ปี้ปี้ เตอเตอ ปี้ปี้ก็แปลว่าแบนๆ เตอเตอก็แปลว่าสั้นๆ โฮลันเตาปี้ปี้เตอเตอ แปลว่าถั่วลันเตา จะแบนๆ แล้วก็สั้นๆ ภาษาจีนกลางวานเต้า วานเต้า ภาษาอังกฤษ sugar pea sugar นี่ก็แปลว่าน้ำตาล ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่า ถั่วลันเตา มันจะออกรสหวานหวาน พีนี่ก็คือพวกถั่วต่างๆนะครับ มันจะออกรสหวานหวานเขาก็ ภาษาอังกฤษเขาเลยเรียก sugar pea ทีนี้มาดูคำว่าถั่วงอก ภาษาฮกเกี้ยนเต่าเก๋ สังเกตว่า กอไก่ควบกับงองูนะครับเก๋ เต่านี่แปลว่าถั่ว เก๋นี่แปลว่า ฟัน ก็หมายถึงว่าถั่วที่มันมีฟันงอกออกมาคล้ายๆว่าเขี้ยวอะไรลักษณะนั้นนะครับ ตัวอย่างเช่น เทเล็ดเต่า ลายอักจุ้ยหนึ่งซายิด เอชุดเต่าเห เทก็เอาเล็ดเต่าก็ถั่วเขียว อักจุ้ยก็คือรดน้ำ หนึ่งซายิดก็2-3 วัน เอชุดก็จะงอกออกมาเป็น เต่าเหถั่วงอก เทเลตาว ไหลอักจุยหนึ่งซายิด เอชุด เต่าเก๋ เอาถั่วเขียวมารดน้ำ 2-3 วัน ก็จะงอกออกมาเป็นถั่วงอก ภาษาจีนกลางเต้าหยา เต้าหยา เต้านี่ก็แปลว่าถั่ว หยานี่แปลว่าตา แต่ไม่ใช่ดวงตา ตาในที่นี้หมายถึงตาที่งอกมาจากตาไม้ หรือหน่อที่งอกออกมาเป็นหน่อ จากต้นไม้ ก็หมายถึงว่าถั่วที่มันมีหน่องอกออกมา ภาษาอังกฤษ bean sprout ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เรซินฟู้ดเกรด ผลิตจากเทคโนโลยีสหรัฐอเมริกา 1 ลิตร 800 กรัมเต็ม 75 บาท คาร์บอน ผลิตจากกะลามะพร้าวเผา ปลอดภัยสำหรับน้ำดื่ม 2 ลิตร 800 กรัมเต็ม 89 บาท Sujiko สบู่กลีเซอรีนบำรุงผิว ลาโนลีน ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นลดครึ่งราคา เหลือ 35 บาท Sujiko สบู่ลาโนลีนกลีเซอรีน เป็นสบู่ออร์แกนิก ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน GMP มีใบรับรองสารออร์แกนิกจาก Ecocert ฝรั่งเศส มีเลขจดแจ้งอย.กลิ่นดอกซากุระญี่ปุ่น หอมหอม มีส่วนผสมของลาโนลินแท้ น้ำผึ้งแท้ เจลว่านหางจระเข้ และสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ มีฟองเยอะ อาบน้ำแล้วทำให้ผิวสวย ลื่น นุ่มเนียน สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ